กิน
ปลา
ปลายังไงนะปลาสะงัวติ
ปลาหวาน
ฮะ
ปลาหวาน
โอ้ปลาเสื่อมตัวนี่
เขียด
ฮะ ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมอ่ะ
บ้านปลาเออปลาเสื่อม
ปลาลาดปลาหวาน
ว่าสิมาเฮ็ดกินน้ำแม่นี่ไหม
อ๋อปลาท้องหลาง
น้อง เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าก็ต้มปลาเป็นอยู่เนาะ ปลาปลากดนี่นะ เออเฮ็ด
เฮ็ดยังไง
ต้มกินนี่แหล้ว
ต้มละล่ายเหรอ
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนใส่นั่นนะ
อ๋อ
เออต้มต้มเอาไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวทำเองก็ได้ ไปทำเองก็ได้อืมบ่ดีต้องไปหวานคนเนี้ย
เฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็กินนำกัน
อ๋อเฮ็ดแต่ทำเอง ต้องไปหวานคนเนี้ย
เออเฮ็ดใส่กันโลด
ลาบ
หุงข้าว
เออ
อัน อันนี้อันนี้อันนี้เจ้าซื้อมาโลเท่าใดนี่ปลาปลาเสื่อมนี่
โลเก้าสิบ
โอ้
เก้าสิบพัน
สิเฮ็ดจั่งใด ทอดวะ
ขีดหนึ่งเก้าพันกีบ
โอ้จะแซ่บอยู่ปลาเนื้ออ่อน
แพง แซ่บดี
คือคือปลาสะงัวเนาะ ปลา
กับปลาสะงัวหั่นแหละ
ปลาสะงัวบ่นี่
ปลาสะงัวแหละปลาสะงัวปลาหลาน
เออ ความทางไทยเมืองขวาเอิ้นปลาสะงัวเนาะ
แม่น
ปลาหวาน
เอ็นดูเอ็นดูกุ้ง
งัวปลาหวาน
เต้น เอ็นดู
อืม
กุ้งเฮ็ดหยังหั่น
จักเพิ่นสิ
เอาเอาขวา
เพิ่นสิ
ขวา เอาไอติมขวาใส่
เฮ็ด
ใส่ เกลือน้ำปลาอย่างแบบ
คั่วใส่อัน คั่วใส่เกลือ
แบบคั่วเค็มอะคั่วเค็ม
กุ้งน้ำอูนี่เนาะ
กุ้งหมูกุ้งซ่อน กุ้งเขาจะซ่อน
ตัวใหญ่
กุ้งส่วน
ตัวใหญ่
ปลา
เทียบสมัยอันนั้นน่ะตากแดด
เครียดนะนะ ว่าแต่สิแกงว่าแต่สิต้ม
ตากแดดแล้วก็มันแห้งแล้วก็มาทอดกิน แซ่บ
โอ้เขียดแดดเดียว
อ๋อเทียบ
เขียดแดดเดียว ดิ่งพระสุธาเขาเอิ้นนะ
เอาทอด ดิ่งนรกเขาเรียกว่าดิ่งนรกดิ่ง
เออมื้อนี้วันแม่มันมันมันแม่ยิงสากลเนาะมื้อนี้เนาะ
ลวก
วันแม่ยิงสากล โอ้มื้อนี้เจ้าหมู่เจ้าก็สิบ่เมากันติมื้อนี้
แปดมีนา แปดเดือนสาม
ฮะมื้อนี้หมู่หมู่เจ้าก็สิบ่เมากันติ
เมาอยู่นี่เลยเนาะพอเนาะ
เมาเลยที่นี่เนาะ
เบียร์เราเลยจะกินเบียร์ได้เลย
เออ
เบียร์เราบ่ กินบ่เบียร์เรา
กินได้เล็กน้อย
นี่ดิเพิ่นซื้อไวน์มากินเด้อแม่ใหญ่นี่
ว่ายว่ายมันเหลือแค่นี้ ว่าย
กินไวน์ก็ได้
ว่ายก็มี
วันแม่ยิงลาวสากล
กินกันเนาะเออมียิงไม่ยิงเราเนาะ
กินกันอยู่นี่แหละ
ฮะ
กินอยู่นี่
เมืองเมืองเมืองง่อยนี่เขาจัดงานอยู่ไสวันแม่ยิง
จักบางเทีเขาก็จัดอยู่บนพุ่นเทิงพุ่นบนโครงการบางเทื่อก็จัดอยู่โรงเรียน
โอ้ ยามแลงพุ่นล่ะเนาะ
แล้วแต่ แต่ละโครงการเขาเจ้าก็จัดเบิดหั่นล่ะ
วันแม่ยิงสากลมื้อนี้แม่ยิงก็เมาล่ะเนาะ วันผู้ชายสากลคือบ่มีวะ
เมา
วันวันแม่ยิงสากลเพิ่นมีวันวันผู้ชายสากลบ่มีนะ
มีเมา เนาะ มีก็เมาเต็มที่เนาะวันวันเดียวเนาะ
อืม วันเดียว
มีลำวง มีลำวงบ่ ลำวงมีบ่
มี
อืมอ๋อ
เอาบ่กินข้าวเหนียวติ
เขาเจ้าก็จัดงานมื้อนี้
อืมเขากินข้าวเจ้า
อืมเขากินข้าวเจ้า
อืมอืมเขา
เขาเรียกก็กินข้าวเจ้าอันนี้เฮ็ดให้อัน
อืม
เฮ็ดให้ผู้เฒ่า
ให้แม่เฒ่า
อืม
เออผู้เฒ่าเพิ่นกินข้าวเจ้า
แม่เฒ่าเราป่วยอยู่อันนั้น อยู่โรงหมอ
เป็นหยัง เฒ่าแล้ว
เขา
โรคชราเนาะ
สลา มาหลายอย่าง
ตัวนี้สิต้มหยังนี่
ต้มปลาเนี่ยแม่นบอก
เขาสิลวกเขียด
เนาะอย่างเนาะเฮ็ดอย่างเป็น
โอ้เพิ่นสิลวกเขียดลวกก่อนว่าจั่งเอาไปไปตาก
ลวกก่อน ลวกแล้วใส่ขี้แล้วตาก
เอ้าคือบ่คือบ่ใส่โลดแล้วจั่งเอาไปตาก
มันเป็น
บ่ลวกให้มันตายบ่ซะ
ลวกมันตายก่อน
โอ้ทรมานมันแท้
บ่ทรมานก็เฮ็ดจะได้กินบ่ได้เด้
เนาะ อืม เอายายสิเฮ็ดแนวใด เออปลาใส่ขี้ออกเด้อ
โอ้ปลาเป็นนะมั้งเอ็นดูปลา
เฮ้ย สิมาเอ็นดู มันมีไข่ได้ยายข้อยว่านี่บางตัวนี่
เนี่ยไป
ฮะ อา
เอ็นดูปลา ดูมันหายใจ
เออใส่ขี้มันเลย
ดูปลา
มันเป็นธรรมชาติน่ะยาย
มันเสียวคอนี่
เสียวคอ
อืม
เป็นหยังดอกเอาโลด
ปลาถ้าเสียวคอ
เอาตัวมันตายก่อนเว้ย เออนั่นแหละเอาตัวตายใส่ออก ใส่ออกใส่ขี้มันออกมันสิไข่บ่นั่น
ตัวเป็นบุกล้าทำ
เฮ้ยมันต้องย้านนะ เอาเบิ่งมันไข่บ่ เฮ็ดเป็นบ่เนาะขัวเนาะ
หมอนี่คือลวกเปียกเออ
เฮ็ดข้างๆแหม บ่แม่นจั่งซั้น
อืมไข่ไข่
บ่ไข่ใส่มันตัวนั้น
ไข่
โอ้ย
บ่แม่นยามไข่มัน
อ๋อ อันนี้มัน ถุงลมมัน
เออ ใส่ออกใส่ออก
อืม
เออ ตากเขียดตากเขียด ต้มไก่ยังใส่ปลาแดกเลยเนาะ
แม่น
ใส่เม็ดทุกอย่างเนาะ
อืมก็จั่งว่าเนาะต้มปลาก็ยังสิใส่ปลาแดกอยู่นั่นน่ะ
ต้มปลานี่ก็ใส่ปลาแดกถ้าคนมัก
อืม
อีหลีใส่ปลาแดกมันหอม
มันหอมเนาะ มันนัว
แม่น
หอมแล้วก็นัว
มันก็บ่มักใส่ปลาแดกบ่มักกิน
มะเขือ มะเผ็ด ขิงไก่ใส่แล้ววะ อืม
จะเป็นวัด มาเด้อปะ
หม้อน้ำกดแล้วเอาปลาใส่
อันนี้เป็นปลาสะงัวเนาะ
ต้มใส่
ปลาสะงัวเนาะ
บ่เคยกิน เออแม่ล่ะ
ปลาสะงัว
ปลาสงัวปลา
บ่แม่นปลาเสื่อมหวาแม่นบ่
ปลาสมัวปลาบ้านในเนาะเขาเอิ้น
ปลาว่านอันนี้ก็เอิ้นปลาสงัวปลาว่าน
ปลาวาฬ ปลาวาฬ
ปลาบ้าน
อันนี้เครื่องมันเนาะ
อันนี้มันปลากดอันนั้น
ปลากดน่ะสิต้ม
ปลากดต้มเจียว
เจอไปเสีย
ไปจิไปดองอยู่น้ำท่วมดองอันลูกบุญหน่อยนี่
อ๋อ
นางก็ดื่มก็มีนะ
ฮะ
ก็ดื่มเก้าก็มีนะ
อยู่พุ่นน่ะอยู่ต้นมะยมหั่นน่ะ
เออค่อยๆเด้อ
เอาละแม่
เอาอันเมื่อเข้าใหญ่เข้า
อืมอืม
ใส่มะเขือ
ไปออกแรงงาน
เอาโลดเอาโลด
ใส่อันน้ำมันตัดหญ้าเลย
อืม ตำมะเขือเผา หอมเทียม หมักเผ็ด
บัว
เออเอาใส่เลยบัดนี้ อืม
น้ำมันหลายขนาด
เอาะแกงปลาหวาน ทั้งเอาะทั้งแกงเนาะชื่อมันนี่เนาะ
น้ำลาย น้ำลาย
ฮะ
ใส่น้ำลายโพด
เอาะแกงปลาหวานเอาะแกงปลาหวาน อันนี้คือปลาหวาน
อืม
ปลาหวาน ปลาสะงัว
ก็มีไข่
มีไข่หน่อย
ไข่ไม่มี
ปลาสะงัว เออ
ขี้มันน้อยเดียว
อืม เครื่องโลตัวน้อยนี่เนาะฮอดบ่
เป็นสี่ขีด
สี่ขีด
เฮ้ยเงินมาทอนแน่ เงินก็อยู่อันนั้นนั่นเอง เสื้อกันเปื้อน
บ่มี ไปเส้นจ้ะ
ทอนเท่าใด
พันเก้าสิบ
พ่อบ่อยู่สินะ บ่ ดู
ไหวแม่
แกงได้แกงได้
อืม ทั้งต้มทั้งแกง ปลาสะงัว อืม เอาะปลา ใส่หอมใส่อีตู่เนาะ
ยายซักผ้าไหม ซักของ
เดี๋ยวแต่เจ้าได้ยายเจ้าสิซักวะ
อืมซักสิอืมกางเกงยีนก็ยังคุ้มเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยไปเก็บเก็บเก็บไปซักนำกันก็ได้
อืม
ซักมันก็แห้งฟ้าแดด
โลจักบาท
โลเท่าใดโล
โลสิบพันกีบ
โลละสี่พัน เออเออ คือจีจีตัวนี้เนาะ
แม่
จีมะเขือ จีผัก
จีหอม
หอมเทียมจีบ่บ่ใส่ข่าวะ
บัวใส่ใส่แต่ตะไคร้
ใส่ ใส่ตะไคร้ใส่หมักเผ็ดนี่เนาะ
อืม
จีแล้วก็เอามาออมใส่กัน
จีแล้วก็มาตำ
โอ้มันสิเป็นหยัง ตำตำตำเป็นเครื่องมันวะ
แม่ตำเป็นเครื่องแล้วก็ใส่นั่น
อีตูบ่ใส่
ต้ม
อีตูก็ใส่
ใส่ใส่อีตูใส่
เออ
ใส่หัวบัว
เออใส่หัวบัว
ต้นต้นหัวบัว
เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งวิธีการเจ้าเฮ็ดก่อนไว้ข้อยสิเอาไปเฮ็ดกินก่อนนะ
แซ่บเลย
ไทยไทยทางอีสานคือบ่มีว่ะ
นี่
คนคนละแนวเนาะเฮ็ดคนละอย่างเนาะ
คนละอย่าง
เจ้าเอิ้นหยังเกาะ
เพื่อนต้มเจียวปลา
ต้มแจ่วปลา ต้มแจ่วปลา เอออยู่อีสานบ่เห็นว่ะ
อันนี้ก็เอาเกลือเป็นนัวใส่
อืม เอาเกลือแป้งนัวใส่ ปลาอื่นก็เฮ็ดได้ปะ ฮะ
ค่อยเคยเฮ็ดแต่ปลานี่ปลาอื่นบ่เฮ็ด
เฮ็ด ปลาอื่นบ่เฮ็ด
บ่
เออเฮ็ดแต่ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเนาะ
ปลานี่มันแซ่บมันหวาน
อืม ปลาสะงัวปลาสะงัว ยายอันนี้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดยายกุ้งนี่
เดี๋ยวเอาขวา
คั่ว
อืม ขวาอย่าลำ
ใส่เกลือเลยตินี่
แล้วเรียบร้อยหมดอะ
มะเขือนี่ก็ต้องมาลอกออกก่อนเนาะ โอ้ใหม่เบิดแล้วนะ
ใส่ดำหน่อยหนึง
ใส่ ผักเทียมใส่หมักเผ็ดใส่มะเขือเผา
จีแบบ
อืมจีเบิดเลย เอามาตำเป็นเครื่องเอาตำเป็นเครื่องแล้วบัดนี้เนาะ
ตำเป็นเครื่อง
อ๋อคือคือใส่น้ำหลายแท้
ต้มหน่อยหนึงแล้วก็
มันก็แห้งเนาะ
ต้มปลา บ่เฮ็ดเป็นชิ้นเนาะใส่เป็นโตเลยเนาะปลาเลยเนาะ
เฮ็ดเป็นชิ้นใช่
อ๋อ
อืมตัวกินลำบาก
แกงเอาะปลาบะอิหยังเกาะชื่อหยังเกาะ
ต้มเจียว
เอาะเอาะต้มแจ่ว เอาะต้มแจ่ว
คือเจียว เคยกินแต่บ่
บ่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 เคยเห็นวิธีนี้ว่ะ บ่เคยเห็นใส่มะเขือแบบนี้นะ
ใส่ตั้งแต่จีน
เป็นมะเขือเผา
มะเขือเผานี่นะ มะเขือนี่ก็ตำ
ตำเบิด
อืม เอาะต้มแจ่ว แบบไทยหลวงพระบาง
ใส่หอม ใส่กระเทียม
อืม หอมคือบ่เห็นใส่ หอมบ่ได้เผาเนาะ
นี่หอม
เออ หอม
ใส่เป็นตำ
อืม
ตำได้จังเลยมันหอม
แม่นละ ตำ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 บัดนี้ เอามะเขือลอกมะเขือมา
ตำ ว่าเอาน้ำผิดหลาย
หอม เฮ็ดเยี่ยม
มันก็เอาไปตากแดด ข้างเนาะ หม้อนี่เนาะ ข้างได้หรอวะ เอ้อ
ไม่ใส่
อืม
หลายผู้
อืมน้ำมันหลายโพดจังวะ เอาะต้มแจ่ว
เจียวปลาเสื้อ มั่ว
ปลาสะงัวปลาสะงัวคือปลาสะยั่ว
ปลาสะงัวปลาหวาน
สะงัวติงัวงัว
งัว
ปลาสะงัว มันแปลว่าหยังปลาสะงัวนี่ ปลาสะงัวปลาหวาน มันเนื้อมันหวานสมาจะเอิ้นปลาหวาน
เนื้อมันหวาน
เออปลาหวาน
เนื้อมันนุ่มหวาน เดี๋ยวต้มสุกแล้วไงกัน
แกงปลาสะงัว เอาะ ต้ม แจ่ว ใส่มะเขือเด้อ บ่ใส่อีตู่ว่ะใส่อีตู่
ใช่บัดโป่งอะใช่
ปรุงใส่
เอาลองซิมดูจ้ะ
ตามเลย
ซิมเบิ่งเบิ่งมันสุกแล้วว่าปลานี่เนาะ
สุกแล้ว
ต้มไปเดียว
อืม นัวดีอยู่ยายลองซิมเบิ่งยาย ไปซิมเบิ่ง ปลาสะงัว
มันว่านป่าหนัวป่า
เป็นจั่งใด
หวานน้ำมันหวาน
น้ำมันหวานเนาะ มันมันขาดเค็มจักหน่อยอยู่เดะ
ฮะ
เค็มแล้ว
เค็มแล้ววะ
เป็นไร
ดีแล้ว พอดีแล้ว
ใส่อีตู่ไปหอมหอม
ต้มปลาจังเลย
เออมันหวานอีหลีเนาะ
ปลามันหวาน
อืม เนื้อปลามันหวาน
ใส่พริกเผา
พริก พริกจี
ใช้ต้อง เอาไหม
เอาอีตู่มาใส่ เออใส่ผักนางตูลงไป ใส่ผักนางตูลงไป เนาะ ผักนางตูลงไป ปิ้งซี้นหยัง
สี่หมู
ปิ้งซี้นหมู แกงปลาแกงเอาะปลาสะงัว เออ คั่วกุ้งคั่วกุ้ง คั่วคราวเดียวก็สุกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
คั่วมันมันจะหอมกว่าต้องไปใส่น้ำมัน
บ่ใส่หยังติ
ใส่น้ำมันมันจะบ่อร่อย
ใส่เกลือแล้วบ่
ใส่ ใส่ผงใส่ผงปรุงรส
ปรุงแล้ววะเฒ่า
เรียบร้อย กระเทียมหน่อย
เออใส่ตะไคร้หน่อยหนึ่งไปหอม
ใส่กระเทียมหน่อยใส่แล้วคลุกคลุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ผง
ยายทุบตะไคร้ใส่จั่งใดนะยาย
บ่บ่ใส่ กินแบบนี้
ให้มันดับกลิ่นนะ
บ่บ่คาวหรอก อืมกุ้งมันจะเหมือนปลา ว่ามันมอๆมันจะแซ่บ เดี๋ยวก็ลองชิมดู อยากรู้ก็ชิมดู
ยายเอาหม้อใส่น้ำต้มเร็ว ตั้งหม้อไว้เร็ว ต้มปลาน่ะ
เพิ่นจะเพิ่นจะปิ้งสิ้น
บ่เพิ่นสิปิ้งเตานี้ น้อง เพิ่นคืนกุญแจ พอแล้วพอแล้ว แซ่บอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ อืมกินร้อนร้อนก็แซ่บ
คือบ่มองอันบ่
เอาหม้อน้อยนะ
บ่รู้มันบ่มีฝา
บ่มีไฟ
เอาตัวนี้
ต้มปลาต้มปลากดเนาะ ต้มปลากด มันเดือดกันไป
ปิดฝา อันก็บ่ได้กินง่ายบ่
ปลาปลาปลา ต้มปลาเอ่อ ปลากดปลากด นี่ เป็นจั่งใด ใส่น้ำปลาอีก
แซ่บ มันเฮาเคี่ยงมันบ่ออก มันต้องต้มข่าตะไคร้ให้มันเดือดเดือด ไฟอ่อน บ่เดือดเครื่อง
ปลา ต้มปลากดเนาะ อืม ต้มปลากด ต้มปลากดกินเช้า เขาไม่ให้กินกินต่างหาก เขาต้มปลากดใส่ใบมะขามเขาบ่ใส่บักบักนาวมันไม่ถูกกันบ่แซ่บ ใส่ใบมะขามอ่อน อืม อืม แซ่บเดะ
คนละแนวกินไปเถอะ
เออ เขาย้านนั่นไปมักใส่บักใบบักนาว นัวดีเดะล่ะ ปัดแซ่บคักเลย ใส่ใบมะขามมันเข้ากัน ใส่ใบมะขามเข้ากันหลาย เพิ่นนั่นมักใส่บักนาว อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
<laughs> โอ้ยใส่ใบบักนาวเขาใส่ใบมะขามอ่อนให้ดีแล้วถ้าไปใส่บักนาวน่ะ
มันจางใส่มะขามอ่อนมันจาง
มันบ่จางดอกมันแซ่บมันส้มแซ่บ
มันบ่ส้ม
อืม
ไม่ไม่ยิงมักส้มไหม
อืม เจ้าเหลือไว้จักตัวยาย
สองตัวเนี่ยตัว
เออเหลือไว้เพิ่นอยู่แม่นบ่
เรือสองตัว
เออไว้เขาเจ้านำ
แต่กุ้งบ่ได้ให้เขานะ
บ่ต้องให้ดอก <laughs>
เรือปลา
ขอเอาะปลามากินนะ
ลำเหรอ กุ้งลำก่อน
อืมมากินเอาะปลาน่ะนะ <laughs> เอาะแกงปลาน่ะ อืม
เฮ็ดคนละแนว
อืม อืม แซ่บเดะ เพราะว่ามันเป็นปลาสด เนื้อมันหวาน
เอฟ ซี เป็นว่าอย่างก็ ถ้าจะฮื้องาว ก็ต้องทำเจนี่ อื้อหือ มันจะเกินไปละอีนะ
มันก็เกินไป <laughs> ต้องปิดปากนำ
อื ม
เอาใหม่ดูเฮ็ดจั่งใดเอาใหม่ดู
เนี่ย
อืม
มันกินแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> กินแบบเนี้ย
โอ้ย สิไปกินเนี่ยกินตามที่เราชอบกินตามที่เรามักอะ ถูกจริตจะก้านเรากินแซ่บเฮาเนาะสู
เฮากินคือเฮาไปได้ได้แบบตักเข้าปากเอียอาปากอีกบ่ใจเพราะว่าเฮากินแล้วเฮาก็กินแบบนี้
เอ้าเฮากินแซ่บเฮาเนาะ กินสไตล์เราเรากินแบบความสุขของเราน่ะ จะไปกินตามคนอื่นหรือเปล่าอะ
บ่ เฮากินจี้เอี้ยเฮาก็กินแบบ บ่ได้อ้าปากน่าเกลียดนี่
อืม เนื้อปลาหวานดีเนาะ ปลากด อืม
โอ้
กินก่อนเด้อบัดนี้สิกินข้าวอย่างแซ่บๆละ
ตายแล้วมินติดมินติดกางเกง
ฮะ
มิน เนี่ยมิน
ขี้มินขี้มิน
ติดกางเกง
ขี้มินหม้อ ตัวนี้เอาไปกินทั้งผู้ นี่ไปกินทั้งผู้นี่กินนี่
เอากุ้งไปตัว
อืม
อืมแซ่บบ่กุ้ง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ อันไหนไปเอาแกงเอาะปลาเพิ่นมากินละ แกงเอาะปลา ปลาหวานนี่มันหวานอีหลีเนาะ มันสมชื่อปลาหวานเด้
จีนมันหวานกว่า
อืมหวานอีหลี มันเป็นปลาเนื้ออ่อนน่ะ อืมแกงปลาหวาน แกงเอาะ
มันหวานเพราะอย่างก่อน
มันสด ปลามันสด
มันเกี่ยวเนื่องหลายอย่าง
อืม ของแม่ใหญ่นี่สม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 
ส้มเค็มแบบต้มยำอ้ร่อย
สมโอ ย
แซ่บ
อันนี้อันนี้แซ่บกว่าหลาย
อันนั้นจางจะเลอะเออ
อืม
บ่มีรสชาติ
แซ่บกว่าหลายอันนี้นะปลา สิกินก่อนอะถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ละ
อืม
อืม กินข้าวก่อน
อืมกุ้งกุ้ง
อืม
กุ้งคั่ว กุ้งคั่วเค็ม
กินก็กินสมกินสมกินแถว่า
หลาย